น้ำหอม Yves Saint Laurent Black Opium สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะ ในช่อง สี่สิบ ยังแจ๋วค่ะ วันนี้พี่จะมารีวิวน้ำหอมกันบ้างนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่อยู่ในกระแสค่ะ แล้วก็เหมาะกับสาวหวานมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือของตัวนี้เองนะจ๊ะ เป็นของ Yves Saint Laurent นะคะ Black Opium นะคะ ตัวนี้เลย พี่สั่งเป็น tester มาเพราะว่าอ่านนะคะคำอธิบายคำเคลมของเขาแล้วเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นน้ำหอมที่มีกลิ่นที่มีความเข้มข้นนะคะ เหมาะกับสาวหวานแล้วก็เหมาะกับงานเป็นทางการนะคะ เท่าที่พี่รีวิวมานะ แต่เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมด้านในกันเลย ส่วนของคำเคลมนะคะที่เขาบรรยายมาสำหรับน้ำหอมกลิ่นนี้นะคะ นั่นก็คือเขาบอกว่าเป็นกลิ่นอายนะคะจากเมล็ดกาแฟนะคะ พร้อมด้วยเสริมนะคะ ความอบอุ่นจากดอกส้มค่ะ รวมถึงมอบความสดชื่นด้วยผลของ Dragon Fruit นะคะ อันนี้คือคำเคลมสั้นๆที่เขาเคลมมาพอเราฟังแล้วเนี่ยแน่นอนในเรื่องของส่วนผสมนะคะ เริ่มแรกเนี่ยเราก็ต้องจินตนาการว่าเขาน่าจะออกเป็นแนวที่เป็นกลิ่นค่อนข้างกาแฟใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันเลยค่ะว่ากลิ่นที่ได้ทดลองใช้จริงนั้นเป็นแบบนั้นหรือเปล่า มาทดลองกลิ่นกันวันนี้พี่จะฉีดใส่แขนเสื้อนะคะชายเสื้อแบบนี้แหละ เพราะว่าเวลาที่เราใช้น้ำหอมเนี่ยถ้าอยากให้ติดทนนะ ถ้าคนผิวแห้งเนี่ยพี่คิดว่าฉีดใส่ข้อมือเนี่ยไม่ค่อยอยู่หรอกยังไงฉีดใส่นะคะ พวกปกเสื้อนะคะ หรือชายเสื้อแบบนี้ก็จะทำให้กลิ่นอยู่ติดทนนานมากขึ้นนะคะ จะบอกเลยว่ากลิ่นที่ได้กลิ่นออกมาในเริ่มต้นเนี่ยนะมีความหวานมากหวานแบบว่าหวานมากๆอะคือต้องเป็นสาวมั่นแล้วก็สาวหวานสุดๆเลยนะ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็มีการกระจายตัวค่อนข้างแบบไกลเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นกลิ่นที่บอกเลยว่ามีความเข้มข้น เพราะฉะนั้นนะคะ ในเรื่องของ Black Opium เนี่ยถามว่าจะใช้ในโอกาสสำคัญได้ไหมได้นะ งานกลางคืนได้ออกเดทได้นะคะ แล้วก็อะไรที่ต้องอยู่ห้องแอร์อากาศเย็นได้หมดเลย พี่คิดว่าตัวนี้ไม่เหมาะกับอากาศร้อนเลย เพราะว่าเป็นน้ำหอมที่กลิ่นมีความหวานเข้มข้นนะคะ intense เข้มข้นมากๆจริงๆนะ ในเรื่องของกิจกรรมเนี่ยถ้าคนที่มีกิจกรรม outdoor ตัวนี้เนี่ยไม่เหมาะเลยนะคะ ถามว่าพอฉีดไปในเริ่มต้นเนี่ยพี่ได้กลิ่นถึงความเป็นกาแฟตรงนั้นไหมพี่คิดว่าน่าจะเป็นกาแฟที่ blend กับส่วนผสมนะคะ อื่นๆเพิ่มเติมเข้าไปที่ทำให้กลิ่นเนี่ยไม่ได้กาแฟจ๋าขนาดนั้น แต่ว่าออกเป็นแนวที่มีความหวานนะคะ สังเกตว่าส่วนใหญ่นะคะน้ำหอมที่มีส่วนผสมของเป็นกลิ่นสกัดจากกาแฟเนี่ยจะเป็นกลิ่นค่อนข้างหวานแล้วก็ค่อนข้างขนมเป็นส่วนใหญ่เท่าที่พี่ได้ทดลองมานะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งกลิ่นที่ออกมาในแนวนั้นเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นถามด้วยความเห็นส่วนตัวเนี่ยพี่ฉีดไปนะคะแค่ tester อันนี้นะ tester ไซส์นี้นะ vial นะคะ ฉีดไปหนึ่งสเปรย์เนี่ยพี่บอกเลยว่ากลิ่นตลบ ตลบอบอวนมากจริงๆนะคะ ต้องบอกเลยว่าเหมาะกับสาวที่เป็นสายหวานมากเท่านั้นจริงๆนะคะ ถ้าสายแบบเน้นความเซ็กซี่ได้ไหมอ่ะก็ได้นะ เพราะว่าเขาเป็นอีกหนึ่งกลิ่นที่อยู่ในกลุ่มของน้ำหอมที่เรียกได้ว่าออกแนวเซ็กซี่นะคะยั่วยวนนิดนึงนะ ไม่ว่าจะเป็นพวก Narciso Rodriguez นะคะ รุ่น Original ขวดสีชมพูอ่อนนะคะ หรือ Black Opium นะคะ หรือเป็นกลิ่นประมาณแบบเออประมาณอย่างเงี้ยที่ออกแนวเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยก็จะเหมาะกับการไปออกเดทมากกว่าการฉีดไปทำงานหรือใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ส่วนในเรื่องของความติดทนตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ นอกจากจะกลิ่นนะคะ กระจายตัวดีแล้วความติดทนค่อนข้างมากพี่ฉีดนะ ข้ามวันก็ยังติดอยู่นะ ในเรื่องของความชอบถ้าใครชอบก็ชอบไปเลยนะ ต้องบอกตรงนี้จะเป็นออกกลิ่นเป็นแนวที่ต้องเป็นเฉพาะบุคคลจริงๆ ไม่ได้แบบว่าทุกคนได้กลิ่นแล้วจะประทับใจนะ แล้วแต่แต่ละคน เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้นะคะในเรื่องของเอาโอกาสสำคัญเนี่ยก็ฉีดครั้งเดียวก็พอนะ พี่คิดว่างานกลางคืนก็เถอะเพราะเขาติดแน่นทนนานมากจริงๆนะคะ ประมาณนี้ ในส่วนของความคิดเห็นส่วนตัวของพี่นะคะ ถ้าเป็นน้ำหอมของแบรนด์ Yves Saint Laurent นะ ส่วนใหญ่เนี่ยพี่รู้สึกว่าเขาเป็นน้ำหอมที่มีความเข้มข้นนะคะ ติดทนแล้วก็กระจายตัวดีนะ เพราะฉะนั้นสำหรับพี่นะตัวนี้ความหวานหวานไปนิดนึงนะ ถึงแม้พี่จะเป็นสาวหวานก็ตามอันนี้ เน้นย้ำว่าเป็นความชอบส่วนตัวและความเห็นส่วนตัวจริงๆนะจ๊ะ ในเรื่องน้ำหอมก็เป็นหนึ่งความคิดเห็นที่มาแชร์กันว่าสำหรับพี่พี่ให้ เจ็ดจุดห้า เต็มสิบ เพราะพี่รู้สึกว่าฉีดแล้วพี่ค่อนข้างเวียนหัวนิดนึงนะ ไม่รู้สิอาจจะเป็นเพราะ คืออาจจะมีความเป็นกาแฟเข้มข้นมากเกินไปหรืออะไรสักอย่างไม่รู้ที่ทำให้รู้สึกว่าหวานเกินไปนิดนึงนะ ก็ถ้าอยากใช้เนี่ยก็เน้นว่าให้ใช้น้อยๆก่อน แล้วก็อย่างที่บอกเลยนะคะ สายหวานมากจริงๆถึงจะชอบตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มั่นใจนะ สั่ง tester vial แบบนี้มาทดลองใช้กับตัวเองก่อนนะคะ ถ้ามั่นใจก็ค่อยไปซื้อขวดใหญ่ แต่ถามว่าเป็นน้ำหอมที่เหมาะกับการออกเดทแล้วก็นะคะ เรียกความสนใจเรียกความประทับใจได้ไหม พี่คิดว่าตัวนี้ก็ใช้ได้นะคะ นี่ก็เป็นเพียงหนึ่งความคิดเห็นในเรื่องของการแบ่งปันในเรื่องของน้ำหอมกันนะคะ พี่จะไม่ได้ลงรายละเอียดถึงขั้นว่าผ่านไปนะคะ top note middle note แล้วว่า bottom note หรือ base note เนี่ยกลิ่นมันประมาณไหน เพราะพี่บางครั้งก็ไม่สามารถแยกแยะได้ว่าอันนี้เป็นกลิ่นอะไรนะคะ แต่ว่าจะสรุปโดยรวมเพื่อที่ไปประกอบการตัดสินใจว่าถ้าคุณมีไลฟ์สไตล์แบบนี้นะคะ การแต่งตัวแบบนี้ การใช้ชีวิตประจำวันแบบนี้เนี่ยน้ำหอมตัวนี้จะเหมาะกับคุณหรือเปล่าเพื่อไปประกอบการตัดสินใจแต่อย่างไรนะคะ คุณก็ต้องไปทดลองที่เคาน์เตอร์นะคะก่อนนะเพื่อความชัวร์และความมั่นใจนะเพราะว่าในเรื่องของน้ำหอมเนี่ยมันเป็นในเรื่องของความชอบส่วนตัวจริงๆ เป็นเรื่องของความรู้สึกนะคะที่ไม่สามารถใช้เหตุผลได้ และก่อนจากกันนะคะก็ต้องขอกราบขอบคุณสำหรับทุกท่านในการกด subscribe ปุ่มนี้เลยจ้ากดไลค์กดแชร์กดแจ้งเตือนกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะจ๊ะพบกันทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา เก้าโมงตรงค่ะ ถ้าใครอยากให้พี่รีวิวสกินแคร์อะไรน้ำหอมเครื่องสำอางอะไร ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยจ้าสำหรับวันนี้พี่นานะไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ น้ำหอม Yves Saint Laurent โอ Yves Saint Laurent Follow กดไลค์กดแชร์กดแจ้งเตือนกดกระดิ่ง